โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม จักรพรรดิแห่งสายฝนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเซตไอเทมของ Arduin กันนะครับ ใน patch ปัจจุบันที่ผมเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็โดน re-rank มาอยู่ rank Platinum หนึ่งนะครับ นะครับ แพลตินัมหนึ่ง เผื่อทุกคนไม่เชื่อผมกดให้ดูได้นะครับ เผื่อทุกคนไม่เชื่อนะ นี่ครับผมแพลตินัมหนึ่งเหลือเวลาอีกแปดสิบเจ็ดวันจะ re-rank นะครับ เอาละครับ เรามาดูครับผม เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เซตไอเทมของ Arduin นะครับ ก็จะเป็นอ่า แทงหรือเปล่านะ Assassin Fighter ครับผม ผมมันอยู่ Fighter นะครับ แต่ว่าผมไปหา Assassin เฉยเลย โอเคนะครับ มาดูครับผม เซตไอเทมนะครับ เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะ ไม่ได้ออกเซตนี้อย่างแน่นอนครับ ผมไม่ออกเซตที่เขาจัดไว้ให้นะครับ นี่นะครับอ่า เซตที่ผมจะออกนะครับ ก็จะเป็นอ่าโอเค ผมกลับมาแล้วนะ เซตที่ผมจะออกก็จะเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ กันซีซีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นโล่ damage โล่ ดูดซับ damage นะครับ แล้วก็ออกเป็นทางด้านของเกราะไฟนะครับ เกราะไฟเสร็จแล้วก็จะเอาเบสเลือดนะครับ ก็จะเป็น เกราะเขียวนะครับ แล้วก็เกราะสะท้อนแล้วก็เกราะเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้ากันซีซี โล่นะครับ แล้วก็เกราะไฟ เกราะเขียว แล้วก็จะเป็นทางด้านของ เกราะสะท้อน แล้วก็เกราะเกิดครับเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เกราะเกิดนะ แล้วมาดู ทางด้านของพลังแฝงกันครับ พลังแฝงนะครับ ผมจะใช้เป็นโล่นะครับ เป็นขนมชั้นนะครับ ข้างบนจะเป็นพลังแฝงสีเขียวนะครับพเอ่อส่วนพลังแฝงรองก็จะใช้เป็น Healing Sector นะครับกับการการ Slinger นะ เป็นประมาณนี้ครับการ Slinger นะ กับ Healing Sector นะครับ แล้วก็ขนมชั้นนะครับ แล้วก็ เป็นสายแท้งนะครับ สายแท้งโดยกำเนิด มาดูที่ rune ครับผม rune ผมจะใช้เป็นโทนนะครับ พลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง หน่วยครับ เจาะเกราะ ยี่สิบสาม นะครับ ฟื้นฟู ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดูดเลือดอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นรูนสีแดง ห้า เม็ด และก็รูนสีเขียว ไอ้รูนสีเขียวอะ ห้า เม็ดนะครับ แล้วก็รูนสีม่วง ห้า เม็ดนะครับ อ่าส่วนรูนสีม่วงนี่ผมจะใช้เป็นพลังชีวิตหมดเลยนะครับผมพลังชีวิตแล้วก็ความเร็วบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ทุกๆ ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง เอ ดี นี่เยอะนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ Arduin ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ผมจะใช้เป็นพลังแฝงฮิวนะครับ ก็เป็นสายแท้งนะครับ แท้งล้วนเลยนะครับสำหรับ Arduin ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นกับผมก็เข้ามาเล่นได้นะครับ มิโกะอากินะนะครับผม นะ เข้าไปหาในช่อง YouTube ก็ได้นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube จักรพรรดิแห่งสายฝนด้วยนะครับผม ผมขอละครับผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เล่นนะ เปิดให้คนดูมาเล่นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ